สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุจิตราวงศ์จุมปู รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสองเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด สาขาวิชาสังคมศึกษาค่ะ
และดิฉันนางสาวธมลวรรณ ทบหลง รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสองเก้าศูนย์สามเจ็ด สาขาวิชาสังคมศึกษาค่ะ
สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
อะไรล่ะ
เอิง Channel วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมารีวิว
เนี่ย มันคืออะไรคะ
ยาดม
ยาดมอะไร
หนุมาน นี่ไม่ใช่ยาดมนะทุกคนแต่เป็นยาดม
ยาดม อันนี้อะ ยาดม
ถูกยาดมอันนี้อันนี้นะยาดมอันนี้
ยาดม ยาดม
ทุกคนมาทุกคนมันคือยาดมตาหนุมานนะคะแต่ว่าอันนี้จริงๆเราอาจจะเป็นกระปุกออมสินนะคะแต่เราก็สามารถนำมาใส่ยาดมได้เพื่อความสดชื่นแบบสดชื่นสดชื่นถูกไหม
ถูกค่ะ มีสรรพคุณยังไงบ้างคะ
โอ้โห เยอะเลย
เนี่ยค่ะ
เยอะ เป็นไง
โอ้ยขึ้นสวรรค์ค่ะ
ขนาดนั้นอือหือ
เนี่ยค่ะกลิ่นโชยทั่วห้อง ปัดกลิ่นเผื่อ
ได้กลิ่นแล้วนึกถึง
เผื่อได้กลิ่น
ถึงตาถึงยาย มันดีค่ะทุกคนมันดี
มันระลึกชาติได้หรือเปล่าคะ
กลิ่นแบบ เออดีมันดี
อืม หอม
มันดีค่ะทุกคน
นี่นะคะ
ต่อไปรีวิวอะไรกันบ้างอันจิ๋ว อันนี้ก็หนุมาน
มินิหนุมาน
อันนี้คือยาดม
ยาดม
อันนี้ก็กลิ่นแบบถึงจะเล็กแต่ว่ากลิ่นสุดยอด
เล็กพริกขี้หนูค่ะ
ถูกต้อง
กลิ่นเป็นไงคะ
อ่า
โอ้ย
มันดีทุกคนมันดี
<laughs> มันเด
ไปซื้อกันค่ะทุกคน
ไปค่ะ ไม่แพงนะคะ เท่าไหร่คะ หาซื้อที่ไหนบ้าง
ติ๊กต็อก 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 ก็ได้ร้านขายยาก็มี
แต่ว่าถ้ากดสั่งที่ช่องเราก็อาจจะมีส่วนลดพิเศษนะคะ
ฮะ ส่วนลด อาจจะ
ค่ะ เป็นโปรโมชั่นนะคะ
ค่ะไปต่อ ปึ้ง